หญิงงามคนนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ผิวที่เคยเปล่งปลั่งเริ่มมีรอยย่น ผมดำเริ่มมีสีเทาแซม ดวงตาที่เคยสุขใสเริ่มขุ่นมัว ร่างกายที่เคยตั้งตรงเริ่มค่อมลง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา จากหญิงสาวกลายเป็นหญิงวัยกลางคน แล้วก็แก่ลงเรื่อยๆ นางเขมายืนมองด้วยความตกตะลึง หญิงที่เมื่อครู่งามเหนือใคร ตอนนี้กลายเป็นหญิงชรา ผิวเหี่ยวย่น ผมขาวโพลน หลังค่อม มือสั่น แล้วในที่สุด ร่างนั้นก็ล้มลง หายใจไม่ออก และนิ่งไปต่อหน้าต่อตานางเขมา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอบคุณที่กลับมารับฟัง ย้อนรอยพุทธะ รายการที่เล่าเรื่องพุทธประวัติในภาษาร่วมสมัย แต่ยังคงอิงเนื้อหาหลักจากพระไตรปิฎกและคำสอนดั้งเดิมอย่างเคร่งครัดครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับนางเขมา หญิงสาวจากแคว้นมคธที่เปลี่ยนจากคนหลงความงามของตัวเองไปเป็นภิกษุณีผู้มีปัญญาเลิศในพุทธศาสนา เรื่องของนางไม่ใช่แค่การละทิ้งความงาม แต่เป็นการค้นพบความงามอีกแบบหนึ่ง ความงามที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย เรื่องราวของนางเขมาเริ่มต้นในเมืองสาเกต ในแคว้นโกศล ตามที่ปรากฏในอรรถกถาเถรีคาถา นางเกิดในตระกูลพราหมณ์มั่งคั่ง พ่อแม่ตั้งชื่อว่าเขมา ซึ่งแปลว่าผู้เกษม ผู้มีความสุข ความปลอดภัย และนางก็เติบโตมาอย่างสมชื่อ ไม่เคยขาดอะไร ไม่เคยลำบาก แต่สิ่งที่ทำให้นางเขมาโดดเด่นที่สุด ไม่ใช่ฐานะหรือทรัพย์สมบัติ แต่เป็นความงามของนาง นางมีผิวสีทองอร่าม ดวงตาสุกใส ริมฝีปากอิ่มเต็ม ผมดำขลับยาวสลวย เมื่อเดินผ่านไปที่ไหน ผู้คนต้องหันมามองด้วยความทึ่ง บางคนถึงขั้นชะงัก ลืมสิ่งที่กำลังทำอยู่ ความงามของนางเขมาไม่ใช่แค่งามธรรมดา แต่งามจนกลายเป็นข่าวไปทั่วแคว้นต่างๆ มีเจ้าชายและขุนนางมากมายส่งสารมาขอนางแต่งงาน พ่อแม่ของนางต้องปฏิเสธไปหลายราย เพราะยังเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้ลูกสาวไม่ได้ ในช่วงนั้น พระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่และเป็นพุทธศาสนิกชนที่แน่วแน่ พระองค์ทรงสดับข่าวความงามของนางเขมาจากพ่อค้าที่เดินทางมาจากเมืองสาเกต ความงามที่ว่ากันว่าใครเปรียบไม่ได้ในชมพูทวีป พระเจ้าพิมพิสารทรงส่งราชทูตไปสู่ขอนางเขมา พร้อมเครื่องบรรณาการมากมาย ครอบครัวนางเขมาถือเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ลูกสาวจะได้เป็นมเหสีของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ นางเขมาเองก็พอใจ เพราะนอกจากจะได้เป็นมเหสีของกษัตริย์แล้ว นางยังได้อยู่ในราชธานีที่ยิ่งใหญ่กว่า มั่งคั่งกว่า และมีอำนาจมากกว่าบ้านเกิดของนาง แต่หลังจากมาอยู่ที่ราชธานีราชคฤห์ได้ไม่นาน นางเขมาเริ่มรู้สึกอึดอัดกับสิ่งหนึ่ง นั่นคือพระสวามีของนางมักจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวันเป็นประจำ และทุกครั้งที่กลับมา พระองค์จะเล่าถึงธรรมะที่ได้ฟัง เล่าถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า แล้วก็ชวนนางไปเฝ้าด้วย นางเขมาปฏิเสธทุกครั้ง ไม่ใช่เพราะนางไม่เคารพพระพุทธเจ้า แต่นางได้ยินมาว่า พระองค์มักสอนเรื่องความไม่เที่ยงของร่างกาย สอนว่ารูปร่างหน้าตาเป็นของไม่จีรัง เป็นสิ่งที่ต้องแก่ ต้องเจ็บ และต้องตาย สำหรับหญิงสาวที่ภูมิใจในความงามของตัวเองมาตลอดชีวิต การไปฟังใครสักคนพูดว่าความงามของนางไม่มีค่า ไม่ยั่งยืน มันเป็นเรื่องที่นางไม่อยากเผชิญ นางกลัวว่าถ้าไปแล้ว พระพุทธเจ้าจะตำหนิ จะพูดให้นางรู้สึกแย่กับตัวเอง พระเจ้าพิมพิสารทรงเข้าพระทัยความรู้สึกของพระมเหสี แต่พระองค์ก็อยากให้นางได้พบพระพุทธเจ้าสักครั้ง เพราะรู้ว่าธรรมะจะช่วยให้นางมีความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่ความสุขที่ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตาเพียงอย่างเดียว พระเจ้าพิมพิสารจึงทรงคิดอุบายอย่างนุ่มนวล พระองค์ไม่ได้บังคับหรือว่ากล่าวพระมเหสี แต่ทรงใช้วิธีที่ฉลาดกว่านั้น วันหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารตรัสกับนางเขมาด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นว่า พระองค์เพิ่งรู้ว่าสวนเวฬุวันช่วงนี้งดงามมาก ดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง มีดอกไม้หายากหลายชนิดที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ต้นไม้ใหญ่ร่มเงาเย็นสบาย มีสระน้ำใสที่มีดอกบัวหลากสีผลิบาน พระองค์ตรัสว่าพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่นั่น แต่ก็รีบเสริมว่าถ้านางไม่อยากเข้าไปเฝ้าก็ได้ แค่ไปชมสวนก็พอ เพราะสวนนั้นงดงามจริงๆ คนในเมืองต่างพากันไปชม บางคนบอกว่าไม่เคยเห็นสวนที่สวยขนาดนี้มาก่อน แล้วพระองค์ก็ทรงใช้วิธีอีกวิธีหนึ่ง คือให้กวีในราชสำนักแต่งบทกวีสรรเสริญความงามของสวนเวฬุวัน ให้นักดนตรีแต่งเพลงเกี่ยวกับดอกไม้และต้นไม้ในสวนนั้น จนกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วพระราชวัง นางข้าหลวงที่ใกล้ชิดนางเขมาก็เริ่มพูดถึงสวนเวฬุวันบ้าง บ้างก็เล่าว่าไปเห็นดอกไม้สีแปลกๆ บ้างก็บอกว่าน้ำในสระใสจนมองเห็นปลาว่ายไปมา บ้างก็พูดถึงเสียงนกร้องที่ไพเราะ นางเขมาเริ่มรู้สึกอยากไปดูบ้าง แต่ก็ยังลังเล เพราะรู้ว่าพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นั่น นางกลัวว่าจะต้องเข้าเฝ้ากลัวจะต้องฟังธรรมที่นางยังไม่พร้อมจะฟัง พระเจ้าพิมพิสารสังเกตเห็นความลังเลนั้น จึงตรัสว่าไม่ต้องกังวล ไปแค่ชมสวนก็พอ ไม่จำเป็นต้องเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ถ้าไม่อยากเข้าก็อยู่แต่ในสวน ชมดอกไม้ ชมต้นไม้ เดินเล่นพักผ่อน ในที่สุดความอยากเห็นความงามของสวนก็ชนะความลังเล นางเขมาตัดสินใจไป แต่ในใจก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า จะอยู่แต่ในส่วนของสวนเท่านั้น วันนั้นนางแต่งกายด้วยผ้าไหมสีทองอาราม สวมเครื่องประดับงดงาม ผมเกล้าอย่างประณีต ขบวนของนางมีนางข้าหลวงตามเสด็จไปเป็นจำนวนมาก ทุกคนตื่นเต้นที่จะได้ไปชมสวนที่ว่ากันว่างดงามที่สุด เมื่อถึงสวนเวฬุวัน นางเขมาก็ต้องยอมรับว่ามันงดงามจริงๆ อย่างที่ได้ยินมา ต้นไม้เขียวชอุ่ม ดอกไม้หลากสีบานสะพรั่ง กลิ่นหอมอ่อนๆลอยมากับสายลม เสียงนกร้องเพลงราวกับออเคสตราธรรมชาติ สายน้ำใสไหลผ่านก้อนหินอย่างนุ่มนวล นางเดินชมสวนอย่างเพลิดเพลิน ชื่นชมกับความงามของธรรมชาติ ลืมไปเลยว่าที่นี่คือที่ประทับของพระพุทธเจ้า นางหยุดชมดอกไม้ทีละต้น สังเกตสีสันที่แตกต่าง สัมผัสกลีบดอกที่นุ่มนวล ดื่มด่ำกับกลิ่นหอมที่หอมต่างกันไป แต่ขณะที่นางกำลังเดินชมสวนอย่างมีความสุข นางก็เริ่มได้ยินเสียงผู้คนกล่าวถึงพระพุทธเจ้า มีคนเดินผ่านไปผ่านมา บางกลุ่มกำลังเดินไปเฝ้าพระพุทธเจ้า บางกลุ่มเพิ่งฟังธรรมกลับมา ใบหน้าของพวกเขาดูสงบและมีความสุข นางข้าหลวงบางคนเริ่มกระซิบกันว่า น่าจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบ้าง เมื่อมาถึงที่นี่แล้ว โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ แต่นางเขมายังคงปฏิเสธ บอกว่าขอชมสวนต่ออีกสักหน่อย ความจริงแล้ว พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณว่านางเขมามาถึงสวนเวฬุวันแล้ว พระองค์ทรงเห็นว่านางมีอุปนิสัยที่จะบรรลุธรรมในวันนี้ แต่ต้องใช้วิธีที่เหมาะสมกับนิสัยของนาง พระพุทธเจ้าจึงทรงเนรมิตภาพของหญิงสาวที่งดงามยิ่งกว่านางเขมาหลายเท่า เหตุการณ์เนรมิตหญิงงามมาจากอรรถกถาเถรีคาถาและอรรถกถาธรรมบทไม่ปรากฏในพระสูตรโดยตรง หญิงในภาพนิมิตนั้นมีผิวดุจทองคำ ดวงตาดุจแก้วมณี ริมฝีปากแดงระเรื่อ ผมดำเป็นประกาย ยืนอยู่ใกล้ที่ประทับพัดวีให้พระพุทธเจ้า นางเขมาที่กำลังเดินผ่านมา สายตาก็ไปสะดุดกับหญิงงามคนนั้น นางถึงกับชะงักค้าง ในใจคิดว่า นี่หญิงคนนี้งามเหลือเกิน งามกว่านางเสียอีก แล้วนางก็เห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนั้น ความอยากรู้อยากเห็นทำให้นางเข้าไปใกล้ อยากดูหญิงงามคนนั้นให้ชัดขึ้น แต่ในขณะที่นางจับจ้องมองอยู่อย่างนั้นเอง สิ่งที่น่าตกใจก็เกิดขึ้น หญิงงามคนนั้นเริ่มเปลี่ยนไป ผิวที่เคยเปล่งปลั่งเริ่มมีรอยย่น ผมดำเริ่มมีสีเทาแซม ดวงตาที่เคยสุขใสเริ่มขุ่นมัว ร่างกายที่เคยตั้งตรงเริ่มค่อมลง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา จากหญิงสาวกลายเป็นหญิงวัยกลางคน แล้วก็แก่ลงเรื่อยๆ นางเขมายืนมองด้วยความตกตะลึง หญิงที่เมื่อครู่งามเหนือใคร ตอนนี้กลายเป็นหญิงชรา ผิวเหี่ยวย่น ผมขาวโพลน หลังค่อมมือสั่น แล้วในที่สุดร่างนั้นก็ล้มลง หายใจไม่ออก และนิ่งไปต่อหน้าต่อตานางเขมา จากนั้นร่างที่ไร้ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนสี จากสีเนื้อเป็นสีคล้ำ บวมพอง มีน้ำเหลืองไหลออกมา กลิ่นเหม็นเริ่มโชยมา ภาพที่เคยงดงามกลายเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัว นางเขมารู้สึกเหมือนมีสายฟ้าฟาดลงมากลางใจ นี่คือความจริงของร่างกาย ความจริงที่นางพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด ความงามที่นางภูมิใจ ที่นางยึดถือ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ในที่สุด ขณะที่นางยังตกตะลึงอยู่นั้น พระพุทธเจ้าก็ตรัสขึ้นด้วยพระสุรเสียงที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง ตามที่ปรากฏในธรรมบท เขมาดูร่างกายนี้สิ ที่ประดับประดาแล้ว เต็มไปด้วยแผล มีส่วนประกอบมากมาย อันเป็นที่ตั้งแห่งความคิดมากมาย ไม่มีความยั่งยืน ไม่มีความเที่ยงแท้ พระดำรัสนั้นเข้าไปกระทบใจนางเขมาอย่างแรง นางมองดูตัวเอง มองดูมือของตัวเอง ผิวที่เคยภูมิใจว่างาม แล้วนางก็เห็นความจริง สักวันหนึ่งมือนี้ก็จะเหี่ยวย่น ผิวนี้ก็จะหยาบกร้าน ผมนี้ก็จะขาวโพลน พระพุทธเจ้าตรัสต่อว่า เขมา ร่างกายนี้จักเป็นเช่นนี้ ทำลายลง ที่สุดแห่งชีวิตคือความตาย ซึ่งรออยู่เบื้องหน้า ในขณะนั้นเอง ใจของนางเขมาเกิดความสลดสังเวช เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกาย ความยึดมั่นถือมั่นในความงามที่เคยแน่นหนามาตลอดชีวิตเริ่มคลายตัว นางเห็นแล้วว่าความงามที่นางภูมิใจนั้นเปราะบางเพียงใด ตามอรรถกถากล่าวว่า ด้วยอำนาจแห่งการเห็นความไม่เที่ยงอย่างชัดแจ้งนี้ จิตของนางเขมาก้าวหน้าในวิปัสสนาอย่างรวดเร็ว นางเห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่มีตัวตนของร่างกายและจิตใจ แล้วในที่สุด ขณะยังยืนอยู่ตรงนั้นนั่นเอง นางก็บรรลุโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันผู้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพาน นางเขมากราบลงแทบพระบาทพระพุทธเจ้าด้วยความซาบซึ้ง น้ำตาแห่งปิติไหลอาบแก้ม นางรู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ราวกับว่าภาระหนักที่แบกมาตลอดชีวิตได้หลุดพ้นไป พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้นางฟังต่อ ทรงอธิบายถึงอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐที่นางเพิ่งเข้าใจด้วยตัวเอง ทุกข์ที่นางเห็นในร่างกายที่ต้องแก่ต้องตาย สมุทัยคือความอยากความยึดมั่นที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ที่เป็นไปได้จริง และมรรคคือหนทางที่นำไปสู่ความดับทุกข์นั้น นางฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง ไม่มีความหวาดกลัวหรือต่อต้านอีกต่อไป ทุกคำที่พระพุทธเจ้าตรัสเข้าไปซึมซาบในใจนางอย่างลึกซึ้ง เหมือนน้ำที่ซึมลงสู่แผ่นดินที่แห้งผาก เมื่อกลับถึงพระราชวัง นางเขมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระเจ้าพิมพิสารฟัง พระองค์ทรงดีพระทัยอย่างยิ่งที่ในที่สุดพระมเหสีก็ได้พบกับแสงสว่างแห่งธรรม ได้เข้าใจสิ่งที่พระองค์พยายามจะบอกมาตลอด แต่นางเขมาไม่หยุดแค่นั้น การได้เห็นธรรมทำให้นางอยากก้าวต่อไปในเส้นทางนี้ นางเริ่มไปฟังธรรมที่เวฬุวันบ่อยขึ้น ศึกษาคำสอนอย่างจริงจัง และเริ่มปฏิบัติสมาธิภาวนา ยิ่งนางศึกษาและปฏิบัติมากเท่าไหร่ นางก็ยิ่งเห็นความว่างเปล่าของชีวิตฆราวาสมากขึ้นเท่านั้น แม้จะอยู่ในพระราชวังที่หรูหรา มีทุกสิ่งที่ใครๆปรารถนา แต่ใจของนางกลับโหยหาชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่อุทิศให้กับการปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ วันหนึ่ง นางตัดสินใจขอพระบารมีจากพระเจ้าพิมพิสารเพื่อออกบวช พระองค์แม้จะอาลัยอาวรณ์ แต่ก็ทรงเข้าพระทัยในความปรารถนาของนาง พระองค์ทรงอนุญาตด้วยพระทัยที่เต็มไปด้วยเมตตา นางเขมาจึงไปขออุปสมบทกับพระนางมหาประชาบดีโคตมี ผู้เป็นภิกษุณีรูปแรกในพุทธศาสนา นางตัดผมอันยาวสลวยที่เคยภูมิใจ สละเครื่องประดับทั้งหมด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์กลายเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ชีวิตของภิกษุณีแตกต่างจากชีวิตในราชวังอย่างสิ้นเชิง จากที่เคยนอนบนเตียงนุ่ม ก็ต้องนอนบนแคร่ไม้ จากที่เคยกินอาหารหรูหรา ก็ต้องฉันอาหารที่ได้จากบิณฑบาต จากที่เคยมีคนคอยรับใช้ ก็ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่นางเขมาไม่รู้สึกลำบากเลย ตรงกันข้าม นางรู้สึกเป็นอิสระอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ต้องกังวลเรื่องความงามที่เสื่อมไป ไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องรักษาภาพลักษณ์ มีแต่การมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม นางเขมาเจริญวิปัสสนาอย่างจริงจัง พิจารณาขันธ์ห้า คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เห็นว่าทั้งหมดนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน นางพิจารณาดูร่างกายของตนเองและของผู้อื่น เห็นว่าล้วนประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ ไม่มีอะไรที่จะยึดถือว่าเป็นตัวของเรา ตามที่อรรถกถาเถรีคาถากล่าวไว้ ไม่นานนักด้วยความเพียรและปัญญาที่เฉียบแหลม นางเขมาก็บรรลุอรหันต์ หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ไม่มีราคะ โทสะ โมหะ เหลืออยู่อีกต่อไป จิตของนางสงบนิ่ง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็นสรรเสริญหรือนินทา ได้หรือเสีย หลังจากบรรลุอรหัตผล นางเขมาเถรีกลายเป็นที่รู้จักในหมู่สงฆ์และฆราวาสว่าเป็นภิกษุณีผู้มีปัญญาเฉียบแหลม นางสามารถอธิบายธรรมะที่ลึกซึ้งให้เข้าใจง่าย ตอบปัญหาธรรมได้อย่างแตกฉาน และแสดงธรรมได้อย่างตรงใจคน พระพุทธเจ้าทรงเห็นคุณสมบัติพิเศษของนางเขมาเถรี วันหนึ่ง ขณะประชุมสงฆ์ที่วัดเชตวัน พระองค์ทรงประกาศยกย่องนางต่อหน้าภิกษุสงฆ์ ดังที่ปรากฏในอังคุตตรนิกาย เอกนิบาต เอตทัคคัง ภิกขเว มะมะสาวิกานัง ภิกขุนีนัง มหาปัญญานัง ยะทิตัง เขมา แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุณีสาวิกาของเรา ผู้มีมหาปัญญานางเขมาเป็นเลิศ การได้รับการยกย่องเป็นเอตทัคคะ หรือผู้เลิศในด้านมหาปัญญา ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันหมายถึงว่าในบรรดาภิกษุณีทั้งหมดในสมัยพุทธกาล นางเขมาเถรีมีปัญญาเป็นเลิศที่สุด ปัญญาของนางไม่ใช่แค่ความรู้ทางทฤษฎี แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการเห็นแจ้งด้วยตนเอง เป็นปัญญาที่ผ่านการหลอมรวมระหว่างการศึกษาและการปฏิบัติ เป็นปัญญาที่สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ นางเขมาเถรีมักได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมตามที่ต่างๆ ทั้งในหมู่ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา และแม้แต่กษัตริย์และขุนนาง คำสอนของนางมีลักษณะพิเศษคือ ชัดเจน ตรงประเด็น และเข้าถึงใจผู้ฟัง นางมักเน้นเรื่องความไม่เที่ยงของร่างกาย ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงที่นางเคยผ่านมา นางสอนให้ผู้คนไม่หลงไหลในรูปร่างหน้าตา ไม่ว่าจะเป็นของตนเองหรือของผู้อื่น เพราะความงามภายนอกเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว แต่นางก็ไม่ได้สอนให้เกลียดชังร่างกาย นางสอนให้เข้าใจร่างกายตามความเป็นจริง ให้ใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรม ดูแลรักษาพอประมาณ ไม่หลงไหลจนเกินไป และไม่ทอดทิ้งจนเกินไป ความเป็นเลิศด้านปัญญาของนางเขมาเถรียังปรากฏในการที่นางสามารถอธิบายธรรมะระดับสูงได้อย่างแจ่มแจ้ง เรื่องอนัตตา ความไม่มีตัวตน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา นางอธิบายได้อย่างลึกซึ้งแต่ไม่ซับซ้อนเกินไป นางอธิบายว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรานั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงการรวมกันของขันธ์ห้า ไม่มีอะไรที่เป็นแก่นแท้ถาวร เหมือนกับรถที่ประกอบด้วยล้อ ตัวถัง เพลา และส่วนต่างๆ เมื่อแยกชิ้นส่วนออกมา ก็ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ารถอยู่จริง หรือเหมือนกับคลื่นในมหาสมุทร คลื่นแต่ละลูกดูเหมือนมีตัวตน แต่จริงๆแล้วเป็นเพียงการเคลื่อนไหวของน้ำ ไม่มีคลื่นที่แยกออกจากน้ำได้ฉันใด ตัวเราก็ฉันนั้น เป็นเพียงกระบวนการที่เกิดดับต่อเนื่อง ไม่มีตัวตนที่แท้จริง การสอนของนางเขมาเถรีมีพลังเพราะมาจากประสบการณ์จริง นางเคยเป็นหญิงที่หลงไหลในความงามของตัวเอง เคยยึดติดในรูปร่างหน้าตาจนไม่อยากฟังธรรม แต่เมื่อได้เห็นความจริง นางก็หลุดพ้นจากความยึดติดนั้นได้อย่างสิ้นเชิง เรื่องราวที่แสดงให้เห็นปัญญาอันลึกซึ้งของนางเขมาเถรีอย่างชัดเจน คือเหตุการณ์ที่นางตอบปัญหาธรรมแก่พระเจ้าปเสนทิโกศล ดังที่ปรากฏในสังยุตตนิกาย อัพยากตะสังยุต วันหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จผ่านมายังสถานที่ที่นางเขมาเถรีพำนักอยู่ พระองค์ทรงได้ยินชื่อเสียงของนางมานานแล้ว ว่าเป็นภิกษุณีผู้มีปัญญา จึงทรงปรารถนาจะทดสอบปัญญาของนาง พระราชาทรงเข้าเฝ้านางเขมาเถรีด้วยความเคารพ แล้วทรงตั้งคำถามที่ลึกซึ้งและเป็นที่ถกเถียงกันมากในสมัยนั้น คำถามเกี่ยวกับตถาคตหลังจากปรินิพพาน พระองค์ตรัสถามว่า แม่เจ้า ตถาคตยังมีอยู่หลังจากตายหรือไม่ นางเขมาเถรีตอบด้วยความสงบว่า ขอเดชะ พระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์เรื่องนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลไม่ยอมหยุดแค่นั้น พระองค์ทรงถามต่อว่า ถ้าอย่างนั้นตถาคตไม่มีอยู่หลังจากตายใช่ไหม นางเขมาเถรีตอบว่า ขอเดชะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงพยากรณ์แม้เรื่องนี้ พระราชายังคงถามต่อ ถ้าอย่างนั้นตถาคตทั้งมีและไม่มีหลังจากตาย ขอเดชะ พระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ แล้วตถาคตทั้งไม่มีและไม่ใช่ไม่มีหลังจากตาย ขอเดชะ แม้เรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงพยากรณ์ พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงงุนงงกับคำตอบจึงตรัสถามว่า เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงไม่ทรงพยากรณ์เรื่องเหล่านี้ นางเขมาเถรีจึงอธิบายด้วยอุปมาที่ชาญฉลาด นางถามพระราชาว่า ขอเดชะ พระองค์มีคนนับจำนวนหรือคำนวณได้ไหม ที่จะนับเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาว่ามีเท่านี้เม็ด หรือนับหยดน้ำในมหาสมุทรว่ามีเท่านี้หยด พระราชาตรัสตอบว่า ไม่มีหรอกแม่เจ้า นั่นเป็นสิ่งที่นับไม่ได้ คำนวณไม่ได้ ประมาณไม่ได้ นางเขมาเถรีจึงอธิบายว่า ขอเดชะ ฉันใด รูปที่จะใช้บัญญัติตถาคตนั้น ตถาคตละได้แล้ว ตัดรากถอนโคนแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ทำให้ไม่มี ทำให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้ต่อไป ตถาคตพ้นจากการนับว่าเป็นรูป ตถาคตลึกซึ้ง ยังถึงได้ยาก เหมือนมหาสมุทร การกล่าวว่ามี ไม่มี ทั้งมี ทั้งไม่มี หรือทั้งไม่มี และไม่ใช่ไม่มี ย่อมไม่ควร นางอธิบายเช่นเดียวกันกับเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ว่าตถาคตละได้หมดแล้ว พ้นจากการนับว่าเป็นสิ่งเหล่านั้น คำอธิบายของนางเขมาเถรีแสดงให้เห็นความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า คำถามเหล่านี้ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่ผิด คือการคิดว่ามีตัวตนของตถาคต แต่เมื่อตถาคตละขันธ์ทั้งหลายได้หมดแล้ว ไม่มีอะไรให้กล่าวว่ามีหรือไม่มี พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงพอพระทัยในคำตอบอย่างยิ่ง แสดงให้เห็นว่านางเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ท่องจำคำสอน เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งเดียวที่นางเขมาเถรีแสดงปัญญาอันเฉียบแหลม นางเป็นที่พึ่งทางธรรมของทั้งภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา และแม้แต่พระราชาและขุนนาง ทุกคนต่างเคารพนับถือในปัญญาของนาง นางเขมาเถรีมีบทบาทสำคัญในการสืบทอดพระธรรมคำสอน โดยเฉพาะในหมู่สตรี นางช่วยให้ผู้หญิงจำนวนมากเข้าใจธรรมะ เห็นทางหลุดพ้น และหลายคนก็ตัดสินใจบวชตามนาง การสอนของนางมีลักษณะพิเศษคือ นางเข้าใจจิตใจของผู้หญิงเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องความยึดติดในรูปร่างหน้าตา ความกลัวความแก่ ความกลัวการสูญเสียความงาม นางสามารถชี้ให้เห็นทางออกจากความทุกข์เหล่านี้ได้อย่างตรงจุด นางมักสอนว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผิวพรรณหรือรูปร่าง แต่อยู่ที่จิตใจที่บริสุทธิ์ จิตที่ปราศจากกิเลส จิตที่เต็มไปด้วยเมตตาและปัญญา นั่นคือความงามที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ในบั้นปลายชีวิต นางเขมาเถรียังคงแสดงธรรมสั่งสอนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แม้ร่างกายจะแก่ชราลง แต่ปัญญาของนางกลับยิ่งแหลมคมขึ้น คำสอนของนางยิ่งลึกซึ้งและกินใจผู้ฟังมากขึ้น ตามอรรถกถาเถรีคาถากล่าวว่า นางเขมาเถรีนิพพานในวัยชรา นางจากไปอย่างสงบ ไม่มีความกังวลหรือเสียดายใดๆ เพราะนางได้ทำกิจที่ควรทำเสร็จสิ้นแล้ว ได้บรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตแล้ว แม้นางเขมาเถรีจะจากไปนานแล้ว แต่คำสอนและแบบอย่างของนางยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรุ่นหลัง โดยเฉพาะผู้หญิงที่กำลังดิ้นรนกับความยึดติดในรูปลักษณ์ภายนอก นางเขมาเถรีเป็นตัวอย่างที่ดีว่า ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้ามีความตั้งใจจริงและได้พบกับธรรมะ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ จากคนที่หลงไหลความงามภายนอก กลายเป็นผู้ที่มีปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของชีวิต นางยังเป็นตัวอย่างของการที่ผู้หญิงสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงสุดได้เช่นเดียวกับผู้ชาย ในสมัยที่ผู้หญิงถูกมองว่าด้อยกว่าในหลายๆด้าน นางเขมาเถรีพิสูจน์ให้เห็นว่า เพศไม่ใช่อุปสรรคในการบรรลุธรรม สาระสำคัญของคำสอนของนางเขมาเถรีที่สรุปได้คือ การไม่หลงไหลในรูปกาย การพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยง และการเจริญปัญญาเพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้นที่แท้จริง คำสอนนี้ยังคงทันสมัยและมีคุณค่าสำหรับคนในยุคปัจจุบันที่กำลังหมกมุ่นกับการใส่ใจแต่รูปลักษณ์ภายนอกจนลืมพัฒนาภายใน เรื่องราวของนางเขมาเถรีที่เราได้ฟังกันมา เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่จากหญิงสาวที่ภูมิใจในความงามจนไม่อยากฟังธรรม กลายมาเป็นภิกษุณีผู้เลิศด้วยปัญญาในพระพุทธศาสนา ความงามที่นางเคยหวงแหน ที่เคยทำให้นางได้เป็นมเหสีของกษัตริย์ ที่เคยทำให้นางภูมิใจในตัวเอง กลับกลายเป็นสิ่งที่นางเห็นว่าไร้แก่นสาร เมื่อนางได้พบกับความงามอีกแบบหนึ่ง ความงามของปัญญาที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย บางทีเราอาจไม่ต้องบวชเหมือนนางเขมา แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะมองข้ามความงามภายนอก แล้วหันมาพัฒนาความงามภายในได้ พัฒนาปัญญา พัฒนาความเมตตา พัฒนาจิตใจให้สงบและเข้มแข็ง เพราะในที่สุดแล้ว สิ่งที่จะอยู่กับเราไปนานที่สุด ไม่ใช่ผิวพรรณที่เนียนนุ่ม ไม่ใช่รูปร่างที่สมส่วน แต่เป็นปัญญาที่เราสั่งสม เป็นความดีที่เราทำ เป็นธรรมะที่เราเข้าใจและปฏิบัติ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังธรรมะกับเราในวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวที่ได้ฟังจะกลายเป็นแสงเล็กๆที่ส่องนำทางใจคุณได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องย้อนรอยพุทธะของเราด้วยครับ เพราะอาจมีใครบางคนที่กำลังต้องการมันอยู่ก็ได้ ขอให้เส้นทางข้างหน้าของคุณสว่างไสวและแสงธรรมนำทางใจคุณเสมอ สวัสดีครับ